มาว่ะมาว่ะ แดดแรกเว้ยแดดแรกของปีเว้ยแรงด้วยแสบด้วยโอ้เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ มาตอนไหน ใช่เหรอ คุณแอบขึ้นรถผมมาตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ย
เมื่อกี้
เอาไป
หนูขอถามคำนึง
ว่า
ครูขับรถอะไรอ่ะ
รถบรรทุก
ครูรู้ไหมชาเขียวหนู63 รอบ6ใส่โอเดน
เมื่อกี้ปลุกยินดีมันหลับ
โอ้ยเกินไป
เห็นอยู่ว่าหลุมเนี่ยตั้งใจปลุกยินดี
เนี่ยดูเนี่ยอะ ผลงานอะ
เอาเพื่อดำใส่หกเขาทำไม
ครูอะครูขับรถจนชาเขียวหนูตั้งอยู่อย่างเงี้ยกระโดดไปอย่างเงี้ย หนูเหวอเลย
<laughs> จังหวะเมื่อกี้ปลุกยินดีมันหลับ
ยินดีที่หลังอย่าหลับยินดี
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เป็นแมนเชสเตอร์ ทีมผีแดงเพราะว่าแมนเชสเตอร์จะไปอยู่ในเต็นท์
โอ้ย
<laughs> เล่นได้ตลอด ที่นี่วัดเทพพิทักษ์บุญญารามนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
เข้าไปนะ
เราแห่จากวัดเมื่อเช้านี้วัดพรหมาวาส อยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับวิ่งมาพี่พ่อสวัสดีครับ ใส่เสื้อผิดนะใส่เสื้อผิดไหมเนี่ย <laughs> โอ้แดดแรงมาก แดดแรงจริง <laughs> เอาว่ะสู้ว่ะสู้ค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 ่ะ <laughs> แล้วใครให้ไปซื้อชาเขียวน่ะดาบอกเขาดิว่าพี่ว่าครูพี่ว่าท่านว่าครูบ่นอะไรบ้าง เวลารถจะออกแล้วเพิ่งจะนึกได้ว่าจะไปซื้อนิสัย ไม่ทิ้งก็บุญแล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องโอ้ยหรอก
ครูขับรถอะไร
ผมน้ำหน้าที่หก ขับรถบรรทุก <laughs> เอาไม่เชื่อถามดายืนยันหน่อยดิว่าจังหวะนั้นครูปลุกไอ้ยินดีมัน
ใช่
ปกติครูจะหยอดอยู่
นอนอ้าปากเลย บ้านแดงไหม
ไอ้ยินดีอ้าปากหวออยู่เลยปลุกยินดีฮะ ดีเฮ้ยจริงป่ะ
โอ้ยร้อน
แค่เธอกลับมาอ้วกได้ฉันก็ยินดี
พี่ร้อนพี่ก็ไป
วันนี้ครูโดนด่าอีกแน่ไม่หาหมวกให้เด็กใส่หาอะไรนะหมวกเยอะแยะไม่เก็บกันเองทุกคน ใส่ใช้ทิ้งใช้ขว้างสมควร
ครูช่วยมีสวัสดิการปลอกแขนเพิ่มให้ได้ไหมคะ
มีปกแข็งก็อยู่ที่โรงเรียนเยอะแยะ มีให้ทุกอย่างแต่พวกคุณทำระยำตำบอลกับผม สมควร
ทุกคนอย่ามองหน้าหนูนะคะ
อะไรนะ
กางเกงก็ขาดเนี่ย หนูจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะครูทำอะไรอ่ะ ครูอ่ะเนี่ย
ไม่คงมันวะ กูอยากไปซื้อเองอะใครเขาให้ไปซื้อ หมั่นไส้ ไปซื้อน้ำตอนรถจะออกเนี่ยนะคิดได้ไงวะ
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวดิ
แล้วขับรถอย่างนั้นนะ
รีบ
ข้างหลังจะตายกันหมด
เนี่ยแล้วแต่ ข้างหน้ารอดก็พอแล้วเก็บไว้เล่าเรื่องสัก3 คน น่ายินดีเนาะ จริงๆเล่าเรื่อง2 คนเนี่ยอินี่ไปก่อนเพื่อนเลย เขาให้นั่งหน้าเพื่อนั่งเป็นเพื่อนครูนะไป
เรื่องมีอยู่ว่าก็หลับแล้ว
โอ้ ปิดประตูรถปึ่งหลับปุ๊บเลยแบบ อะไรของมันวะ
ยินดีจมเบาะ นั้น
ยิ่งกว่านั้นอีก
ฉายาใหม่ยินดีจมเบาะ
ยิน <laughs> อะไรนะ
ยินดีจมเบาะ คืออะไรอ่ะ
<laughs> จมเบาะ โดนเบาะปุ๊บหลับปั๊บ โอเคถึงวัดแล้วเดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้การแห่นาคที่ วัดเทพิทักษ์บุญญารามอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีที่นี่ก็อยู่กลางทุ่งนาเลยทุกคนอยู่กลางทุ่งนากลางบ่อกุ้งกลางอะไรต่างๆนะครับ แต่หาบ้านคนยังไม่เจอเลยครับตั้งแต่ขับรถมาประมาณระยะ เกือบ10 โลนะ
ปวดฉี่ไม่ไหวละ
ผู้คนน่าจะกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยห้องน้ำ